อ่าดู อันนี้ก็ในกลศาสตร์วิศวกรรมของเราอันดับแรกก็คือต้องพูดเรื่องพื้นฐานการแตกแรงนะ รวมแรงเข้าสู่แกน x เข้าสู่แกน y ต่างๆก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะที่มีความจำเป็น นะถ้าเราทำได้นะเราทำดีนะ เราก็ นะจะไปเรื่องต่อๆไปได้นะได้ดีก็แล้วกัน นะ ใครยังไม่ได้ลอกโจทย์ก็ลอกโจทย์ให้เรียบร้อยก่อน ดูที่ที่โจทย์นะครับ ก็มีแรงย่อย ถ้าดูตาม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เนี่ย ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่แรงหาเจอนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ อ่า ก็มี มีให้เป็นมุมมั่ง ให้เป็นระยะให้เป็นความยาวบ้างต่างๆนะครับ เพื่อให้เราได้ได้ลองคิดดูว่า ถ้าจะรวมแรงเข้าสู่แกน x แกน y เนี่ย ถ้าเป็นมุมก็คงจะเข้าคอสออกซ้ายใช่ไหม แต่ถ้าเป็นระยะพวกนี้จะเอายังไงไปในการแตกแรงต่างๆก็นั่งคิดสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีให้ขบคิดก็คือ ตรงแนวแกน y เนี่ยมีถุงทราย ให้เป็น เอฟ ห้า นะครับ มีมวลสี่สิบห้ากิโลกรัมก็เป็น M ไปก่อน นะครับ แต่แรงทั้งหลายเนี่ย เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เป็นนิวตัน เพราะนั้นถุงทรายตัวนี้จะต้องถูกการ ขบคิดนิดนึงให้เป็นหน่วยนิวตันให้ได้ อย่างแรกก็เน้นตรงถุงทรายให้ชัดๆหน่อย นะครับ เน้นที่ว่าคือใส่เป็นแรงไป เอารูปนี้เป็น free body ไปเลย แรงถุงทรายตัวนี้ถ้าเราให้ลูกศรเนี่ยต้องขึ้นหรือลงครับ อ่าเพราะเป็นน้ำหนัก อ่าเป็นน้ำหนัก กระทำที่จุด D ดังรูปนะครับจงหาผลรวมของแรงในแนวแกน x นะครับก็คือหา เอฟ เอ็กซ์ แกน y ก็ เอฟ วาย ขนาดก็ เอฟ อาร์ อ่ะทิศทางก็เซตาแล้วกัน หาประมาณสี่คำตอบย่อย ให้ตอบในหน่วยนิวตัน นะครับการรวมแรงการหาแรงลัพธ์ต่างๆแล้วก็องศา นะครับเขียน free body ประกอบให้ถูกต้องชัดเจนกับรูปนี้ทำให้สมบูรณ์ แล้วก็วาดรูปสรุปขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ เอฟ อาร์ ที่หาได้ด้วย อ่ะเริ่มต้น ดูที่ เอฟ หนึ่ง ก่อน เอฟ หนึ่ง ตัวนี้นะครับอ่าเท่า อ่าเท่าที่เราดู นะครับ อ่าเราต้องดูก่อนว่าเราพอจะมีข้อมูลอะไรอยู่บ้างนะครับ อ่าอย่างอย่างเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยออกแนวจะต้องใช้สามเหลี่ยมมาช่วยแล้วล่ะ อ่าเราก็วาดเป็นสามเหลี่ยมไป นะ อ่าสามเหลี่ยมที่เราวาดไปเนี่ย นะ เขาบอกว่าเส้นตัวเนี้ยหรือแรง เอฟ หนึ่ง ตัวเนี้ยยาวกี่เมตรครับ ยาวสี่เมตรเราเขียนตรงนี้เลขสี่ เหมือนว่าเรารู้ตรงนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเรารู้ด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับเลขสี่ เนี่ยให้มาตรงนี้สี่เมตรเขียนเลขสี่ไป ตอนนี้ก็เหลือแค่ นะระยะดิ่งกับระยะราบตรงนี้ครับ ระยะดิ่งเนี่ยถ้ามองตรงนี้ มันคือรูปเดียวกันแค่เป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่กับสามเหลี่ยมรูปเล็ก เราความสัมพันธ์มาเขียนนะ ระยะราบตรงนี้กี่เมตรพอหักเลขได้ไหมครับ อ่าตรงนี้ห้ากับสองมันคุมอยู่ถูกต้องไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับ อ่าเหลือสามเมตรเราก็เอาสามมาใส่ นะ นะครับ บางคนที่ทดสอบข้อนี้ก็เห็นสี่กับสามก็ทะลึ่งเขียนเลขห้าตรงนี้เลยก็มี นะครับอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ท่านตก นะครับตอนนี้ท่านรู้ตรงนี้ เหมือนว่าเรารู้ความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมว่าตรงนี้สี่กับตรงนี้เท่าไหร่ครับ สาม เราต้องหาตัวนี้ ใช่ไหมครับ อ่าหาได้ไหมลองหาดิ หาไงได้ได้ได้คำตอบเลยอ่ะมีคนนำไหม
สองจุดหกห้า
เออได้สองจุดหกห้า เนี่ยรู้เรื่องไหมล่ะพวกเราอ่ะ เนี่ยที่ผิดก็ผิดตรงเนี้ยมั้งนะสองจุดหกห้า แล้วตอนนี้บางคนเขียน สองจุดห้า ใส่ไปแล้ว แล้วเคยคิดที่อยากจะรู้ไหมว่า สองจุดหกห้า มันมาอย่างไรถ้าคนสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะ คิดได้ไหม เนี่ยถ้าเรียกทีละคนเนี่ย ในในนี้ในนู้นในนี้ สองจุดหกห้า มาไงให้ตอบเอางี้ไหมล่ะ อ่า อ่า สองจุดหกห้า มาไง
สี่กำลังสอง
เออ เนี่ยเงี้ยเป็นต้น พอด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นด้านที่ยาวที่สุด อ่าเป็นตัวตั้งลบด้วยอีกหนึ่งด้านที่เรารู้ เอามาบวกไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้ตรงนี้กับตรงนี้จะหาเลขสี่ต้องเอามาบวกถูกต้องไหมครับ เพราะเป็นด้านที่ยาวที่สุด พวกนี้เรียนมาหมดแล้ว แต่แต่ไม่ได้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ อ่า เอฟ หนึ่ง โอเคแล้วมีอะไรให้แตกแรงแล้ว เอฟ สอง ก็ เท่าคอสออกซ้าย เอฟ สาม โอเคแล้ว เอฟ ห้า ก็ทับแกน y ต่อมา เอฟ สี่ เอฟ สี่ นี้ไม่รวมมาก ไม่น่ามีปัญหาอะไร อ่า แปะตรงนี้ก็แล้วกัน เอฟ สี่ ตรงนี้เลขอะไรครับ เลขสองตรงนี้เลขอะไรครับ
สี่จุดห้า
สี่จุดห้า อ่า สี่จุดห้า นะครับ ฝั่งตรงข้าม เออ คราวนี้ square root แล้วจริงไหมครับเอามาบวกถูกต้องไหมครับอันนี้ได้ สี่จุดเก้าสอง นะครับ เกิดจาก square root สี่จุดห้ากำลังสองบวกด้วยสองกำลังสองเพราะด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นด้านที่ยาวที่สุด นะครับ ไปทำให้ถูก เริ่มต้นต้องเอาตรงนี้ให้ถูกก่อน แล้วบอกว่า ท้ามันเลยมึงจะมากี่รูปแบบก็หาได้จะแกล้งจะลวงไงไม่กลัวหรอกมีท้างี้เลย นะ โดยส่วนใหญ่ ที่พลาดก็ตรงนี้ละมั้ง ที่ไม่ค่อยได้ นะแล้วตรงนี้บางคนไม่ไม่ใส่ใจก็ไม่ได้เหมือนกัน ไอ้ตรงนี้คงไม่มีอะไรเพราะเขาให้มาอ่ะ พร้อมแล้วนะครับ free body ทางระบบ อ่ะขั้นตอนต่อมา เอฟ ห้า หน่อยหนึ่ง นะครับอ่ะน้ำหนักถุงทรายก็คือ เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า นะครับ ก็คือ W เท่ากับ M คูณ G ที่โจทย์เนี่ยมันบอกว่าถุงทรายมีมวลเท่าไหร่ฮะ สี่สิบห้าอ่ะแล้วก็ สี่สิบห้า กิโลกรัม นะครับ ส่วนตัว G เอาแหลกเอาตามหลักอะไรอะแรงโน้มถ่วงโลกแล้วกันก็ เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตรต่ออะไรครับ วินาทีกำลังสอง นะครับเอา สี่สิบห้า กิโลกรัมคูณกับ เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง มันคือหน่วยอะไรครับ อ่านิวตัน เข้าแก๊งจาก เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สี่ แล้วครับกลายเป็นนิวตันแล้วนะครับ อ่าได้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า อ่า นิวตัน นะครับอันนี้คือ เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า อ่าน้ำหนักถุงทราย อ่า ทิศทางนะครับลง ตามแรงโน้มถ่วงนะครับที่เราสมมุติไว้ เราเอาตัวเลขตัวนี้ไปใส่ในรูปเลยครับ เอฟ ห้า เท่ากับ สี่สี่หนึ่ง จุดสี่ห้า นะครับ สี่สี่หนึ่งจุดสี่ห้า นิวตัน พร้อมแล้วครับตอนนี้พร้อมจริงๆแล้วอ่ะ ตอนนี้ คนที่พอไปได้นำไปเลยนะครับอย่า อย่ารอคนสอนนะครับ อ่ะเริ่ม อ่าเริ่ม นะรวมแรงเข้าสู่แนวแกน x นะครับอ่าก็ใช้ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นะครับเท่ากับศูนย์ ใช้หลักนิยมไปเลยทางขวาเป็นบวก นะครับ อ่ะก็เขียนว่า เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับเนี่ยไปซ้อมดีๆนะครับเขียนให้เป็นขั้นเป็นตอนให้ได้แบบเนี้ย อ่ะตอนนี้ไล่ทีละแรงเลยนะครับถ้าเราไม่ไม่ค่อยเก่งนะครับไม่ค่อยแม่นนะครับ เราอาจจะใช้เครื่องหมายบวกลบเนี่ยเขียนติดไปที่แกนเลย อย่างแกน y ถ้าขึ้นข้างบนก็เป็นบวก ลงข้างล่างก็เป็นลบ นะครับส่วนแกน x ถ้าไปทางขวาก็เป็นบวก ไปทางซ้ายก็เป็นลบ นะครับอาจจะช่วยท่านได้ อ่าพอเสร็จแล้วรวมแรงแกน x อ่ารวมเลยครับ เอฟ หนึ่ง ก่อน เอฟ หนึ่ง ของลูกศรแบบนี้เราตบมันเข้าสู่แกน x เอาเครื่องหมายอะไรไปกินก่อนครับ อ่าเอาลบไปกินนำได้นำไปเลยครับลบนะครับ อ่าแรงของมัน เอฟ หนึ่ง เท่ากับสองร้อยดูที่รูปโจทย์นะครับสองร้อย สองร้อยตัวนี้ จะแตกเข้าสู่แกน x เป็นความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมครับเลขอะไรส่วนกันยังพอจำได้ไหมเอ่ย สามส่วนสี่ ไหวนะสามส่วนสี่ สามส่วนสี่ เห็นไหมครับ มันต้องมาเรียนซ้ำๆเห็นไหมครับ อ่า อันนี้เขียนให้คนไม่รู้ดูนะครับทำไมมันถึงติดลบเพราะมันนอนไปแกน x แบบนี้ ต่อมา เอฟ สอง นะครับ อ่า เอฟ สอง อยู่ตรงนี้เราตบมันมาที่ควอดแดนนี้แกน x เอาเครื่องหมายแล้วไปกินก่อนครับอ่าต้องตบเข้าแกนก่อนครับตัดสินเรื่องเครื่องหมายบวกลบก่อน เอฟ สอง เท่ากับหนึ่งร้อย เข้าคอสออกซ้ายครับ คอสหรือไซน์สามสิบครับไปแกน x ไซน์ ไซน์สามสิบ นะครับ อ่าอันนี้เขียนนิดนึงไม่เขียนถ้าไม่เขียนจะดีมากเพราะเข้าใจแล้วนะครับ ต่อมาสี่ร้อย เอฟ สาม นะครับเอาแล้วเครื่องหมายไปกินก่อนเอาบวกไปกินก่อนอ่าบวกด้วยสี่ร้อย คอสหรือไซน์ครับหุบฝั่งมีเลขมุมคอสยี่สิบ อีกประเด็นหนึ่งคือไม่เขียนกลมๆเนี่ยครับเยอะมากๆเขียนแต่เลขยี่สิบเขียนแต่เลขสามสิบ ไม่ยอมเขียนเป็นองศานะครับเพราะนั้นไปเขียนซะคนที่ยังไม่มีนิสัยเขียนนะครับ อ่ะต่อมา เอฟ สี่ อยู่ตรงนี้ครับ เอฟ สี่ ไปแกน x ต้องไปตรงนี้ ใช่ป่ะ เอาบวกไปกินก่อนเอาบวกไปกินก่อน นะครับ เอฟ สี่ คือสามร้อย อ่าเป็นสามเหลี่ยมแปะ อ่า เลขอะไรส่วนกันครับนอนแกน x สองส่วนด้วย สี่จุดเก้าสอง ถ้าระหว่างข้อนี้เราไม่ต้องรีบมากครับเอาให้แม่นนะครับเอาให้แม่นนะครับ อ่ะ พอได้เสร็จแล้วให้เรากดขึ้นเลขครับกดให้ได้ อ่า มีคนกดนำไหมครับ
สามร้อยเจ็ด
เออสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสาม อ่า สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสาม นะครับ ดูเครื่องมงเครื่องหมายให้ถูกนะครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสามนะครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสามหน่วยเป็นอะไรเอ่ย เอฟ เอ็กซ์ แรงที่แตกเป็นนิวตันก็ต้องเป็นนิวตันนะครับ แล้วคำตอบของเราเนี่ยตอนที่เรียกมามันติดบวกหรือติดลบครับ มันติดบวกแสดงว่าไปทางซ้ายหรือขวาครับแกน x ของเรา ไปทางขวา แสดงว่าที่สมมุติไว้ถูกแล้วครับ ไปทางขวา นะครับอ่า เอฟ เอ็กซ์ จบแล้ว นะครับอ่าตอนนี้ เอฟ เอ็กซ์ ยังพอทำได้เลย อ่าลองทำ เอฟ วาย เอาเอง อ่าหยุดแป๊บหนึ่งอ่า เว้นที่เอาไว้ อ่า อ่าตอนนี้เรามารวมแกน x กันนะครับขอโทษรวมแกน y กันซิกมา fy เท่ากับศูนย์ใช้หลักนิยมเลยขึ้นเป็นบวก อ่า เอฟ หนึ่ง ก่อนนะอยู่เงี้ยทำเอาเอาดินสอเป็นเป็นหัวลูกศรของแรงอ่าตบเข้าสู่แกน y เอาเครื่องหมายแล้วไปกินก่อน อ่าบวกไปกินก่อนอ่าแต่เขาไม่เขียนหรอกอายเขาก็เขียนแค่นี้เลยสองร้อย สองร้อย สองร้อย เอฟ หนึ่ง ตอนไปอยู่แกน y เลขอะไรส่วนกันสามเหลี่ยม เออ สองจุดหกห้า นะส่วนด้วยสี่ ไม่เป็นนะตัวส่วนคือด้านตรงข้ามมุมฉากเสมอ อ่ะ ต่อมา เอฟ สอง อ่ะตบเข้านี่เอาบวกไปกินก่อนเอาบวกไปกินก่อน นะบวกด้วยหนึ่งร้อย อ่า ฝั่งนี้เลขมุม เข้าอะไรครับเข้าคอสตบเข้าไปแกน y เข้าคอสอย่างนี้เรียกว่าเข้าคอสมีเลขมุมเรียกว่าเข้าคอสนะหุบเข้าไปฝั่งมีเลขมุมเรียกว่าเข้าคอสนะครับ นะครับคอสสามสิบ นะครับ อย่าลืมเครื่องหมายองศา ต่อมา เอฟ สาม อยู่นี่ครับ เอฟ สาม ไปแกน y ตบเข้าไปอยู่แค่นี้ครับเอาบวกไปกินก่อน นะครับ เอฟ สาม คือสี่ร้อย เลขมุมอยู่นี่ครับไปแกน y คอสหรือไซน์ครับไซน์เรียกว่าออกไซน์ออกไซน์นะไซน์ที่ว่าคือไซน์ยี่สิบ อ่า แต่นี้ เอฟ สี่ อยู่ตรงนี้ครับ เอฟ สี่ ต้องตบมาทางนี้แกน y ลูกศรพุ่งลงครับลูกศรพุ่งลงนะครับอ่าตบมาแกน y ลูกศรพุ่งลงเอาลบไปกิน นะครับแรงสามร้อย สามเหลี่ยมอ่ะ เลขอะไรส่วนกัน เออ สี่จุดห้า ส่วนใน สี่จุดเก้าสอง เห็นไหมเราไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เลยเรารู้นะ เรารู้บ้างนะแต่เราต้องรู้ให้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นเราจะไปท้อมันนี่เราไม่ใช่ว่าเราไม่รู้อะไรเลยเรารู้เหมือนกัน นะ แต่เดี๋ยวก็จะพยายามรู้ให้มากขึ้นขึ้นมาเมื่อมากกว่าเขาก่อนให้ได้นะ มีไหมมี F หนึ่งไหมแกน y เนี่ย อ่าคือ เอฟ ห้า ลูกศรมาลงอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเอาลบไปกิน ลบที่เราทำไว้สี่เท่าไหร่ครับ สี่ สี่ หนึ่งจุดสี่ห้า ไม่ต้องทะลึ่งมีคอสมีไซน์สามลงสามเหลี่ยมทั้งสิ้นเพราะมันทับแกน y อยู่แล้ว ใช่ป่ะใส่แค่เครื่องหมายบวกลบตามที่มันทับแกนเท่านั้นเอง อ่าเราคิดเลขออกมาจะออกมาติดลบอ่ามีคนทำถูกแล้วลบ สามห้าเก้า จุดเก้าสาม อ่า ออกมาติดลบแบบนี้แสดงว่ามันไม่ใช่ขึ้นแล้วถูกต้องไหมครับอ่าทำแบบนี้เพราะฉะนั้น นะ เอฟ วาย สามห้าเก้า จุดเก้าสามเนี่ยนะครับไม่มีใครเถียงหรอกครับ แต่มันไม่ใช่ขึ้นแล้วต้องกลายเป็นอะไรแทนครับ เป็นลงแทน ยังผิดต้องลงแทน นะครับ อ่า ถ้าได้ เอฟ เอ็กซ์ กับ เอฟ วาย ถูก เอฟ เอ็กซ์ ไปทางขวา เอฟ วาย ลง นี่คือผลรวมของแรงในแนวแกน x อันนี้คือผลรวมของแรงในแนวแกน y นะครับก็มาหาขนาดของแรงลัพธ์ได้ โดยใช้หลักการ square root เอฟ เอ็กซ์ กำลังสองบวก เอฟ วาย กำลังสอง นะครับเราก็ไปดูตรง เอฟ เอ็กซ์ สาม เก้าเจ็ดจุด แปดสาม ยกกำลังสอง บวกกับของ เอฟ วาย ตัวนี้ครับเอาตรงลบมาแทนแล้วกันเอาตามหลักที่เขาทำทำกันมาหน่อยตั้งนิดหนึ่ง ตรงนี้ลบ หรือจะบวกบรรทัดนี้ก็ได้ครับเหมือนกัน จุดเก้าสาม ยกกำลังสอง นะครับแต่ก็กลายเป็นติดบวกอยู่ดีลองไปกดดู เอฟ เอ็กซ์ กำลังสอง เอฟ วาย กำลังสอง นะครับ จะเอาตรงนี้มาก็ได้นะครับอนุโลมให้ถูกหมดแหละครับ อ่าได้ กดให้ถูกถอดรูทให้ได้ ห้าสามหก จุดสี่ห้า นิวตัน แค่นี้ ขนาดแรงลัพธ์เสร็จแล้วครับทำแค่นี้แหละครับ ต่อมาหาทิศทาง นะครับทิศทางง่ายสุดก็คือหาเป็น tan เป็น arctan เอา y เทียบกับ x นะครับความสัมพันธ์ของคำว่า tan ก็คือด้านตรงข้ามมุมส่วนด้วยประชิดมุม นะครับตรงข้ามมุมถ้าเราพยายามวาดก็เปรียบเสมือนเป็นแกน y อย่างเงี้ยครับ นะครับ ตรงข้ามมุมก็เหมือนแกน y ก็คือ fy ประชิดมุมก็คือแกน x ก็คือ fx เพราะนั้นใช้ความสัมพันธ์เป็น tan หรือ arctan ออกมา เราก็เอา fy มาใส่ นะครับเอาค่าติดบวกมาแล้วกัน สามห้าเก้าจุดเก้าสาม นะครับส่วน fx ก็ สามเก้าเจ็ดจุดแปดสาม นะครับ เรื่องนี้พื้นฐานแตกแรงตัวนี้ต้องตุนเอาไว้ให้ได้ในหัวสมองเรา นะครับเป็นพื้นฐานที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง กดออกมาได้เป็นองศาครับเป็นมุม จุดหนึ่งสี่ องศาอย่าลืมกลมๆนะครับอ่า พอได้รวมแรงแกน x รวมแรงแกน y ขนาดแรงลัพธ์และทิศทางของแรงลัพธ์นะครับจากแรงย่อยทั้งหลายประมาณห้าแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาเขียนรูปสรุปครับ รูปสรุปตัวแรกนะครับ ก็คือ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ของเราไปทางขวา เราก็เขียนว่าไปทางขวา นะครับ แล้วเขียนว่า เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ สามเก้าเจ็ด จุดแปดสาม นะครับ โอเคนะครับ ส่วน เอฟ วาย ของเราสรุปมันขึ้นหรือลง ลงเอานี้มาเขียนนะครับลง สามห้าเก้าจุดเก้าสาม อ่า สามห้าเก้าจุดเก้าสาม นะครับ อันนี้จุดดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาแรงลัพธ์ ถ้าเราใช้เป็นเป็นแทนเป็น arctan มันจะเปิดเทียบกับแกน x เสมอ นะครับ เอฟ อาร์ คือตัวนี้ครับ ห้าสามหก จุดสี่ห้า นะครับ ซีต้าเทียบกับแกน x เสมอ เพราะเราใช้เป็นแทนนะครับ สี่สิบสองจุด หนึ่งสี่ องศา ประมาณนี้นะครับ พื้นฐานการแตกแรง เป็นลักษณะเป็นสองมิตินะครับ เริ่มต้นก็ ดูที่รูปที่จะเขียน free body แต่งแต้มให้สมบูรณ์ ถ้าไม่เก่งก็เขียนบวกลบติดไปตามแกนมั่ง ถ้ามันกวนเราให้หาน้ำนงน้ำหนัก แล้วก็ M คูณ G แปลงนงแปลงหน่วยให้เรียบร้อย แล้วก็รวมแรงแกน x ใช้ sigma Fx รวมแรงแกน y ใช้ sigma Fy พอได้ Fx Fy แล้วก็มาหาขนาดของแรงลัพธ์ แล้วก็มาหาทิศทางของแรงลัพธ์โดยใช้ tan หรือ arctan แล้วก็วาดรูปสรุปนะครับ ต้องไปหัดทำหน่อยนะครับ เป็นพื้นฐานที่สำคัญ